R 1 2 ทดสอบ 5 A R C
ก็
ปวดหัวเลยครับ
ถ้ามันล็อกกระทบกับงาน ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้ว
มันแย่มาก แย่ที่สุด
ขอ3คำครับ
4คำได้ไหม
คำเดียวได้ไหม
ไม่เรียนออนไลน์
ไม่ต้องถึงกับล็อกดาวน์ไม่ต้องเข้มงวดมากก็ได้ค่ะเช็คอินระบบไทยชนะ
ดีมากครับไม่อยากให้ล็อกดาวน์ครับให้เขากักตัวเองสถานที่อันตรายนะเราไม่ควรเข้าไป
ไม่ล็อกดาวน์ก็น่าจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งก็ไม่อยากให้ล็อก
ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็คงจะต้องล็อก
พอได้แล้ว
อยากไปเที่ยว
มันต้องค่อยๆเพราะว่าตอนนี้แบบเศรษฐกิจมันเพิ่งจะฟื้นตัวแล้วถ้าเกิดว่าแบบ
พวกการสังสรรค์อะไรอย่างนี้ก็น่าจะแบบพอยืดหยุ่นกันได้อยู่คือรัฐควบคุมคนไม่ได้อะเราไป track คนไม่ได้ว่าเขาไปไหนมาก็มีโอกาสแพร่เชื้อมากขึ้นนะควรล็อกสุดๆแล้ว
บางคนเขามีรายได้เป็นวันต่อวันหยุดไม่ได้ล็อกดาวน์เถอะ
ล็อกดีกว่าค่ะ
ไงดีอะ
แล้วแต่เพื่อนแล้วแต่เพื่อน
ปวดหัวเลยครับ
ล็อกครับคนบางกลุ่มอะฮะมันก็ไม่ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองฮะไม่รักตัวเองแล้วก็ไม่รักคนรอบข้างด้วยฮะแล้วก็ออกมาทำให้สังคมรอบข้างเดือดร้อนนะฮะ
ควรล็อก
ใส่แมสด้วยควรล็อกดาวน์หนูคิดว่าควรเหมือนกันค่ะ
ผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นนะครับควรจะล็อกดาวน์ครับโชคดีครับ
ใส่แมสด้วยควรล็อกดาวน์บางจังหวัดครับเครียดมากครับ
ให้ทุกคนดูแลสุขภาพเลยนะครับ
ควรที่จะล็อกถ้าไม่ล็อกดาวน์มันอาจจะหนัก
มีผลกับชีวิตประจำวันของเรามากกว่านี้